โคตรน่าดูเลย
แต่คิดว่าพล็อตหรือบทอะมีมีความลึกอยู่นะ เข้าไปดูแค่พวกเนี้ยก็แบบคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วจริง
Reaction Wicked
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 อุ้ยโคตรชอบ
สวยตั้งแต่โลโก้
เออ น่ารัก
Welcome, new students, to Shiz University,
เออว่ะ
ใช่
where you can expect
หลายเรื่องเลย
the unexpected.
You're green.
I am.
ฟิโอน่า
Miss Elphaba, you can room with Miss Galinda.
Ah.
เป็น roommate
Oh, I saved you some space, by the way.
Do you really think this is fair?
I do not. I was promised a private suite. But thanks for asking.
You may have noticed that I am one of the last animal professors here at Shiz, but there was a time when life in Oz was different.
Someone needs to tell the wizard that the animals are in trouble. That's why we have a wizard. Because no one. What? Because no one should be laughed at. Or scorned. Or told to keep quiet.
That was you who made all that happen. How did you do it?
เสือ
Some of us are just different. The wonderful Wizard of Oz summons you to the Emerald City. Come with me.
I couldn't possibly. This is your moment. I'm coming.
ก็น่ารักดีเนาะแบบ
You can do this. You can do anything.
I am Oz, the great and powerful.
Something bad is happening in Oz.
The best way to bring folks together is to give them a real good enemy.
Tell them how I'm defying gravity. You have no real power.
That's why I need you.
Bring her to me.
This is so much bigger than us.
I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me.
ดีนะ
โอเค
โคตรน่าดูเลย
นี่นะแบบแฟนตาซีแบบจัดมาก แล้วก็มีกลิ่นอายแบบว่าความนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย
เออจริงนึกถึงเลย
จริง
นึกถึงเลยนึกถึงเลย
ฉากขี่ไม้กวาดเมื่อกี้หรือแบบว่าฉากในห้องเรียนเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ชอบความอลังการของจริง
อลังการมาก
ซี จี แบบจัดสุดมากเรื่องนี้
สุดอะจัดเต็มเลยอะ
อืม
แต่คิดว่าพล็อตหรือบทอะมีมีความลึกอยู่นะแบบว่าเกี่ยวกับพวกเรื่องเอ่อการแบ่งแยกการบูลลี่
อ่า
ต้องมีบูลลี่แน่นอน
ใช่
แล้วก็แบบว่ามิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
น่าสนใจมาก
ดูแล้วมีความนึกถึงเวนเตมกันที่แบบ มีคู่หูที่แบบสดใสคนนึงกับ
อ๋อ อืม
อ่า
มืดมนคนนึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
อาเรียนาน่ารักมาก
อืมมีความสดใสเวอร์
จริงสดใสมากแล้วทุกอย่างชมพูอะไรอย่างงี้อืม
อืม อืม
แล้วก็ชอบชอบพวกฉากพวกพ็อปจริง ๆ แบบว่า setting production แม่งดีมากดีจัด
อืม ดี
ดีมาก
เข้าไปดูแค่พวกเนี้ยก็แบบคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วจริง
น่าจะ เออ
จริง
แล้วก็เราจะได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของพ่อมดออส
เออใช่
เออว่ามันเป็นใคร
เมื่อกี้ดูดูก็สงสัยเหมือนกัน แล้วก็ตัวอาจารย์ที่เป็นแพะด้วยคือเหมือนแพะมันเป็นสัญลักษณ์ของพวกปีศาจซาตานอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะ
อืม
อืม
แล้วเหมือนมีฉากถูกจับไปก็แบบอยากรู้เหมือนกันว่าเออมันจะเป็น
เอาไปทำอะไร
conflict อะไร
อืม
อืมน่าสนใจมากน่าสนใจ
น่าดูจัดเล
เดเดเดมาให้คะแนนกันดีกว่า
ย มาเลยครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
ห้า
แล้วเรื่องนี้
จัดไป
ไม่อวยแต่อยากดูแน่นอน
จริงอยากรู้มาก
ลาโลภดูทุกเรื่อง